ไม่อยากได้กลิ่นแซ่บกว่าละ ปลาทอด กรอบพักเลย สบายดีทุกคนสบายดีแล้วก็สวัสดีตอน สายๆทุกคน ประมาณ เก้าโมงแล้วทุกคนดากะ ได้เดินทางมาให้ทุกคนมื้อนี้ก็มาผู้เดียว คือเมื่อคืนนี้นะปั้นมันแล้วทุกคนเลย ปั้นมันแล้วแล้วก็แม่ได้พาแม่เพิ่นมือทุกคนเพราะว่าอยู่บ้านดามีงานดอง แต่ว่าดาไม่ได้ไปดาดองทุกคนมื้อส่งแม่แล้วก็มาแล้วก็ยังบ่แล้วทุกคนเอิญ อันนั้นมันก็ยังตะบ่แล้วมื้อนี้ดาก็เลยขึ้นมาตะมันทุกคนแล้วก็ว่า ตกกันสวยๆได้จังน้อยดาว่าสิพาทุกคนลงห้วยทุกคน ลงไปหาซอดกุ้งซอดปลามากินทุกคนไป เดี๋ยวดาก็สิไปเฮ็ดเวก่อนจักหน่อยทุกคนดาก็ก้นฮอตพีได้ทุกคน ล่ามตัวนั้นน่ะดา พักก่อนทุกคนยังยังบ่ได้อันเอาไปใส่เพราะว่า ร้านตัวนี้มันคือกว่าทุกคนเพราะว่าร้านตัวนี้นะเป็นร้านนั่นของอัน น้าสาวน้าบ่าวนะทุกคนเพิ่นย้ายไปเฮ็ดไห้ใหม่แล้วดาดาก็เลยมา ปั่นใส่ลาดแล้วนี่ทุกคนเลย พออยู่นี่มันเคือกว่าทุกคน มันก็ยังหลายอยู่ทุกคนเลย รอบนี้ดาก็ว่า ได้หลายได้ทุกคนเลยเพราะว่าแม่ดามาซอย น่าจะได้อยู่ประมาณต้น ต้นห้าต้นหกทุกคนบรู้ว่าต้นห้าต้นหกนะ รอบนี้น่าจะได้เงินเต็มอยู่ทุกคนได้เงินหลายอยู่ <laughs> อ่ะทุกคนดากอ่าได้มาฮอตห้วยแล้วทุกคน นี่ทุกคน ดาไม่อย่างสิโอด <laughs> กระตาไหมทุกคน ถ้าเบิ่งว่ามันสีมานบ่พอดีเมื่อบ้านแล้วเห็นเขาขายกระตาดาก็เลยซื้อเลยทุกคน กระตานี่นะห้าสิบพันกีบทุกคน ประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนี่แหละทุกคน ไป ดากกับสีซ้อนแถวนี้แหละทุกคน โอ้มีอยู่ไรหลายอยู่ <laughs> ขาถุงมือ เจ้าเอา นี่ทุกคน มาแรก โอ้ได้กุ้ง สีห้าโตนะทุกคน อุ้ย ว้าวได้ปลา ปลาขอน้อยทุกคน ได้ปลาขอน้อยปลากั้งปลากั้งน้อย กุ้งก็หลายด้วยนะทุกคน คนซ้อนสามบาทหนึ่งได้หลายตัวเด้ ดากระปกไว้ทุกคน แล้วก็เด็ดเอาเอาผักนี่ทุกคน เอายอดผักนี่มาปกไว้ยันมันตายนะทุกคนยันกุ้งให้เน่าก่อน นี่ก็ยอดผักก้มทุกคน เดี๋ยวเลาะห้วยไปมันยังสิมีผักอัน ผักกูดผักหนามทุกคนดากระสิเก็บใส่กระต้าแด้นี่ทุกคนได้แมงดาอีกแล้วทุกคน ปูค่ายกับแมงดา นี่ แมงดาทุกคน ตัวใหญ่ ยันตัวเป็นตัวแม่อะไร ตัวแม่เสียบขิวไปเลยค่ะตัวผู้น่ะกึ่นแห้งทุกคนแซ่บ ทุกคนเหนียวก็กินได้ทุกคน เอาไปโค่กิน ต่ำเสียบ่ได้ได้แต่โค่ทุกคนกับแกง ทุกคนได้อีกแล้วทุกคนเออใส่กระซ่อนนี่ทุกคนได้ติดๆกันเลย แต่มันอยู่ไปคู เออ นี่ ได้อีกแล้วสองตัวแล้ว นี่ได้สองตัวแล้วทุกคน ปลาเสริมก็ได้ ทุกคนซ้อนบาทเดียว ได้ทั้งปลากระแตบพร้อมได้ทั้งกุ้งพร้อม สะอ่อนมันหลายทุกคน ดากาพอแล้วทุกคนวันนี้กาสิได้ ไปเถงแล้วทุกคนกลับเถงแล้วไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนทุกคน นี่อันกุ้งดากาเสียเฮ้อทุกคนเบิ่งเด้อทุกคน เลิกพักเอากันทุกคน ทุกคนดากอาได้มาฮอตเถง ละแล้วดากอาสิเลิกกุ้งกับป่าไว้ทุกคน ดาสิเฮ็ดโคหมดเลยทุกคนเพราะว่าอันมื้อแรงพุ่นดาจึงมื้อบ้านกะ ถ้าอันบ่เฮ็ดอัน โคไว้เลยมันกะย่ามันเน่าอะนะทุกคน ดากอาจะเฮ็ดอันโคกุ้งนะทุกคนโคจนหมดเลยป่ากะดากะสิทอดทุกคน ทอดจนหมดคือกัน ซ่อมเอาขี้เยื่อมันออกก่อน แมงดาซื้อเก็บไว้มือได้อยู่ทุกคน เพราะมัน มันบ่ตายแล้วแมงดาสิ ว้าว สุกแล้วได้แล้วทุกคน ทอดกรอบๆทุกคน เยอะกรอบได้นะทุกคนแต่ว่าสีสันมันบ่งามไปเลยทุกคน เนี่ยมันเป็นปลาโห้ยนะทุกคน เป็นปลาธรรมชาติ ใกล้จะได้กินแล้ว ให้มันกรอบๆ กรอบไปทุกคน พอแล้วดักสิได้กินข้าวแล้วบัดนี้ นี่ทุกคนอาหารการกินดากะมีปลาทอดแล้วก็กุ้งโคกุ้งแล้วก็มะขามบองทุกคน อืมยายดาไม่เท่าดาแบ่งเฮือเสานี่ทุกคน เขาก็บ่ได้เอามาหลายทุกคนเพราะว่าดาบ่ได้เอาจุ่นมานำ นี่ทุกคน เรียบร้อยละดากอาสิได้กินข้าวแล้วทุกคน กินอยุเทงว่าฮ้อนทุกคนเพราะว่าเทง บุ้งสังกะสีทุกคนกินอยู่ลุ้มที่น่าเย็นสบายทุกคน แต่กินมะขามบองก่อนทุกคน ใช่ ไม่ทันได้กลืนแซ่บก่อนละ ปลาทอด กรอบผักเลย อันนี้ปลาเสริมทุกคน ปลานี่หายากได้เขาขายราคาก็จะแพงเลยทุกคน กุ้งกับตัวบ้างไง คน ดากากินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วก็สิได้ขอตัวไปเฮ็ดเวะแล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะในใดก็ขอขอบคุณขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเบอร์สองดาบ้านนาได้เด้อสวัสดี